เจ้าเล็กจิ๋วไม่ถึง3 ขีดลูกนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเก็บไว้ทานเอง เหมือนมีเต่งๆอยู่3ภู น่าจะมีสัก3 เม็ดนะ เก็บไว้ทานเอง6 ลูกนี้เดี๋ยวไปสมุทรปราการนะ เทพารักษ์นะ รอรับนะครับ6 ลูกเช้านี้ได้สัก4 โลครึ่งนะ ไปถึงแล้วรีบทานนะ ถ้าไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้นะ ทุเรียนอินทรีย์เช้านี้เริ่มร่วงลงมาอีกนะครับ รอบนี้ทะลุชายคาบ้านลงหลังคาแล้วก็ฝ้าแตกเลยนะ ยังเหลือเยอะนะครับบนต้นช่วงนี้ นั่นนะฮะ เห็นไหม ใกล้ใกล้บ้านไปหน่อยนะกิ่งนี้นะ นี่นะครับ ต้นใหญ่นะ เริ่มเลย ทุเรียนเช้านี้ร่วงมาทะลุทะลวงทั้งกระเบื้องด้านบน แล้วก็ฝ้าเห็นไหมฮะ ยังอยู่ข้างบนต้นนู่นอีกลูกหนึ่งนะ โอ้โห ใกล้บ้านไปหน่อยครับ กิ่งนี้ใกล้ชายคา ลงมายังไงปกตินี่จะแตกแค่กระเบื้องนะ รอบนี้แตกยันฝ้าเลย โอ้โห สุดๆไปเลย ต้นเขาใหญ่นะเนี่ยนะครับ เริ่มเลย อยู่ใกล้บ้านนิดนึง นี่ เจ้าตัวนี้เองครับ ธรรมดาเนาะก็ต้องมีเสียหายกันบ้างนะครับ ยังเหลือ